ไปต่อนะครับที่งานของสอบตนะครับทางด้านสอบตไม่ทอดทิ้งกลุ่มเปราะบางนำถุงยังชีพจากใจถึงใจช่วยเหลือเบื้องต้นพร้อมเดินหน้าขับเคลื่อน สิบเอ็ด กลุ่มเป้าหมายลดช่องว่างลดความเหลื่อมล้ำสร้างการมีส่วนร่วมทางสังคม พลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการสอบตพร้อมด้วยผู้ช่วยเลขาธิการสอบต ลงพื้นที่วัดราชสโมสรอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสร่วมกับหน่วยงานผู้นำท้องที่ท้องถิ่นมอบถุงยังชีพจากใจถึงใจประกอบด้วยข้าวสารอาหารแห้งและของใช้จำเป็นแก่กลุ่มเปราะบางทั้งผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการจำนวน สี่สิบ คนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนพร้อมเดินหน้าขับเคลื่อนโครงการสนับสนุนและเสริมสร้างโอกาสทางสังคม สิบเอ็ด กลุ่มเป้าหมายเพื่อลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงสิทธิและสวัสดิการภาครัฐตลอดจนส่งเสริมการมีส่วนร่วมในสังคม
จากนั้นนะคะได้เยี่ยมให้กำลังใจและมอบถุงยังชีพให้แก่นายจ้วนแซ่ตั้นที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม หมู่สอง ตำบลรือเสาะ อำเภอรือเสาะ ซึ่งเป็นคนป่วยและพิการขาทั้งสองข้างอาศัยอยู่คนเดียว ไม่มีญาติพี่น้องดูแลลำบากในการใช้ชีวิตประจำวัน มีรายได้จากสวัสดิการเบี้ยยังชีพคนพิการ แปดร้อย บาท และเงินสวัสดิการผู้สูงอายุอีก แปดร้อย บาท นำมาเป็นค่าจ้างให้กับผู้ดูแล และเยี่ยมนายรามินมนรัตน์คนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ อาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้าทับหนึ่ง หมู่ที่ สิบ ตำบลรือเสาะ อำเภอรือเสาะ ป่วยติดเตียงหลังจากประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนไม่สามารถประกอบอาชีพได้ อาศัยอยู่กับมารดา มีรายได้จากเงินบำนาญของมารดา เดือนละ เก้าพันสองร้อย บาท และเงินสวัสดิการเบี้ยยังชีพคนพิการเดือนละ แปดร้อย บาทค่ะ